สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับครัวแม่นายนะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู bakery กันอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูเค้กนะคะ ซึ่งเค้กในวันนี้เป็นเค้กชิฟฟ่อนเค้กค่ะ เอาไว้ร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ทีนี้ชิฟฟ่อนเค้กในวันนี้เนี่ยเราจะตามรอย ขนมในเซเว่นนะคะ ก็คือเค้กเนยไมโลนมข้นนะคะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์นะคะ เป็นชิฟฟ่อนนะคะโรยด้วย milo แล้วก็นมข้นนะคะ ซึ่งก็น่าจะถูกใจนะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ วิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ เราใช้แป้งเค้ก 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 80 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือเศษ1/4 ช้อนชา ไข่แดงเบอร์ 2 6 ฟอง น้ำมันดอกทานตะวัน 70 กรัม นมสดรสจืด 60 กรัม ไข่ขาวนะคะ เบอร์ 2 เช่นเดียวกัน 6 ฟอง น้ำตาลทรายส่วนที่ 2 นะคะ 80 กรัม แล้วก็น้ำมะนาว 1 ช้อนชาค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำไข่แดงเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่ 1 ค่ะ ใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ ให้ไข่เขาเป็นสีนวลๆเนาะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่นมสดรสจืดลงไปค่ะ ค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆตะล่อมคนเขานะคะ อย่าคนเขาแรงแล้วก็นานเกินไปเนาะ ให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดสีขาวๆค่ะ ก็ใช้ได้พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูในส่วนของไข่ขาว เราจะใช้ไข่ขาวนะคะ ใส่ลงในโถตีหรือใส่ในชามตีก็ได้ค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ตีไปสักครู่พอขึ้นฟองหยาบแบบนี้เราใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ นี่เอ็มไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายสลับกับการตีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายส่วนที่2เนาะ ก็ทยอยใส่จนหมดค่ะ หลังจากนั้นเราจะตีต่อนะคะ จนเขาตั้งยอดอ่อนก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีเขาตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตักไข่ขาวนะคะ ใส่ลงในส่วนของไข่แดงค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมเขาให้เข้ากันนะคะ อันนี้ค่อยๆตะล่อมเบามือนะคะ พยายามควักเอาตัวไข่แดงก้นโถขึ้นมาด้วยเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่เข้ากันนะคะ เราจะตักแบ่งอย่างนี้ประมาณ3ครั้งค่ะ หรือเพื่อนๆจะตัก1ครั้ง พอตะล่อมให้เข้ากันแล้วเทกลับไปในส่วนของไข่ขาว แล้วก็ตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ตะล่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ เราก็นำไปเทใส่ถาดค่ะ ถาดวันนี้เราจะใช้ถาดไซส์ 6 x 6 x 2 นิ้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 2 ถาดค่ะ ถาดของเรากรุกระดาษไขให้เรียบร้อยตามภาพเลยนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยหน้าขนมเขาให้เรียบค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปอบค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ประมาณ 30 นาทีหรือจนกว่าตัวเค้กของเราจะสุกนะคะ ค่ะ นี่ก็อบเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกจากพิมพ์ค่ะ เมื่อนำออกจากพิมพ์แล้วเราแกะกระดาษไขแล้วพักเค้กเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเค้กเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยนะหน้าเขาอันนี้เป็นด้านก้นเค้กนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยเรียบเพื่อนๆสามารถสะกิดเอาตัว เศษเค้กนะคะ ที่เคลือบอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ สามารถสะกิดออกได้ค่ะ เค้กเขาก็จะเรียบขึ้นเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเค้กเย็นดีแล้วเนาะ เราก็จะใช้ milo ค่ะ โรยให้ทั่วตัวเค้กเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะทาเนยก่อนก็ได้นะ ทาเนยสดรสเค็มหรือรสจืดก่อนก็ได้ค่ะ ที่ตัวเค้กเนาะ เราก็โรยด้วย milo ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ราดด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานอันนี้เป็นนมข้นหวานโฮมเมดเนาะ ที่เราทำจากนมโรงเรียนเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็นำมาราดเค้กแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเค้กชิฟฟ่อนไมโลนมข้นของเรานะคะ วันนี้เห็นไหมคะวิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วย เพราะตัว milo กับนมข้นหวานเนี่ยเขาช่วยได้เยอะเลยค่ะ milo เนี่ยโรยกับอะไรก็อร่อยเนาะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานไปด้วย บวกกับตัวเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆของเรานะคะ ก็เป็นเมนูซึ่งน่าจะถูกใจทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำไป ร่วมงานปาร์ตี้หรือว่าทำให้น้องๆหนูๆนะคะ ไปร่วมงานที่โรงเรียนนะคะแนะนำว่าให้เอาผง milo เนี่ยแยกไปนะคะ อย่าเพิ่งโรยเนาะ milo กับนมข้นนะคะ เอาไปให้คุณครูโรยที่โรงเรียนนะคะ ก็โรยสดๆเลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยนมข้น แล้วก็ทานกันเดี๋ยวนั้นเลยจะอร่อยมาก ถ้าเกิดว่าเราโรยก่อนเนี่ย ตัว milo เนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าเขาก็จะแฉะๆเนาะเขาจะชื้นนะคะ ก็จะดูไม่น่าทานค่ะ ไม่อร่อยเท่ากับโรยสดๆเนาะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะสำหรับเมนูนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตามและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนี่ยต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ YouTube เขาจะแจ้งเตือนไปเวลามีคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage ครัวแม่นาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทางช่องทาง TikTok แล้วก็ IG ครัวmaenai ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ